ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวสินค้าใหม่ รีวิวสินค้าใหม่ครับก็ น่าจะเป็นตัว sub tank
กับแค่
sub tank ครับ sub tank จะเรียกได้ว่า sub tank ก็ได้นะ อันนี้ก็คือสินค้าใหม่ของผมก็น่าจะเป็นตัวเปิดฝาท้ายใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวเปิดฝาท้าย sub tank monotube ก็ได้เนาะคนหล่อ
limited ก็ได้
limited อ่ะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูว่ามันพิเศษยังไงอ่ะเบนเทนนี่ครับ อันนี้ครับปกติเราจะเปิดอย่างนี้ใช่ไหมครับเปิดเฮ้ย มันก็ค่อยลงเงี้ยเหรอ
ค่อยลงพี่
เอาเหรอ
ครับผม
เอาขึ้นใหม่ดิ
ใช่ไหม
นี่ครับ
โซโล
คือจริงๆแล้วถ้าเราเปิดโดยปกติทั่วๆไปเนี่ยมันจะลงตุ้มเลยใช่ไหม
ครับผม
อันนี้จะเป็น slow ลงเอาอีกทีดิเอาอีกทีเดี๋ยวดูนะครับ มาค่อยๆเปิดนี่ครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลย อุปกรณ์ ของมันคือตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือสายยึดเราจะเอาตัวเหล็กออกนะเอาตัวเหล็กออกธรรมดาตัวนี้ก็จะเป็นโช้คใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่จะเป็นโช้คตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวช่วย
โซโลพูดง่ายๆค่อยๆลง
โอ้ ค่อยๆลงใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับนี่ครับก็คือยึดแน่นหนา ใช้งานได้ปกติเหมือนกับอันเดิมนะครับ
เอารูเดิมเลย
เหมือนกับอันเดิม นี่ครับก็คือทรงเดิมเหมือนเดิม นี่ฮะเนี่ยเป็นโช้ค นี่ครับ สองฝั่งอันนี้สองฝั่งเลยนะสองฝั่งนี่ครับเป็นโช้คก็ รับน้ำหนักได้ปกติ ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่สังเกตได้ตอนที่เราจะพับขึ้นนี่จะเบากว่าเดิม
เบากว่าเดิมปิดง่ายเลย
ปิดง่ายเลยครับปิดคือดึงปุ๊บปิดเลย
ใช่ครับ
ลงดิลงดิ
มันก็โซโล่
นี่ครับนี่ครับนี่เลย เอาขึ้นใหม่ดิผลักนิดเดียวขึ้นเลยครับ
เนี่ย
นี่ครับ นี่เลยรถไม่มีช้ำแน่นอน ลองอีกทีดิ นี่ครับนี่เลยก็เป็นมิติใหม่นะครับอันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ของคนไทย มาตรฐาน ก็เขามาเสนอน้าก็เลย ลองมาจัดกับรถตัวเองอันนี้ก็มีพร้อมติดตั้งแล้วใช่ไหม
ครับผม
มีของเลย
มีของแล้ว
มีของเลยนะครับก็เป็นตัว มาแม่งโช้คแม่งเทพว่ะ นี่เลยครับก็เป็นระบบโช้คนะ โช้คน่าจะเป็น กึ่งแก๊สเปล่าเนาะมันค่อยๆลงเนาะ
ครับผม ใช่ครับโซโล
นี่ครับก็นี่ครับนี่นะนั่งเลยนะนี่ก็คือเบนเทนลองขึ้นไปนั่งดิ
ครับ
ก็ปกติครับ
เอาผมนั่งได้ปกติ
ปกตินั่งปกติเลย เบาเบาใช่ไหม
เบาครับเนี่ยเวลาเปิดปิดเนี่ยก็
เบา เปิดปล่อยดิ
เปิดไฟไว้
ปล่อยเลยครับ นี่ครับนี่ครับ ก็ ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วครับที่ร้านน้าครับ ตัวนี้พร้อมติดตั้งเท่าไหร่
ตอนนี้อยู่2,500ครับผม
2,500 2,500นะครับ2,500พร้อมติดตั้ง
ผมใส่
รับประกัน1 ปี พร้อมใส่เลยนะครับสำหรับใครที่แบบเวลาเปิดแล้วปุ๊บลงปั้งเลยอะไรเงี้ยก็คือรถจะช้ำ
ใช่
แต่ถ้าเกิดลักษณะนี้คือรถไม่มีช้ำแน่นอน
ไม่มีช้ำเวลาปิดก็เบา
เบาครับเบามือเลยนี่ครับ
เปิดก็ง่ายโอ้
เปิดก็ง่ายครับ โอเคครับก็ฝากไว้นะครับ มีแล้วนะครับ 2,500 เอ๊ะเราไม่รู้ว่าตัวอันเดิมเรามันเป็นลักษณะไหน
เดิมเรามันจะเป็นตัวแบนตัวนี้ก็ได้
เดี๋ยวอันเดิมเป็นลักษณะไหนเดี๋ยวผมพาไปดูนะนี่เลยมีรถอยู่คันหนึ่ง เนี่ย นี่ครับอันเดิมจะเป็นลักษณะนี้นี่นะอันเดิม เพราะตัวนู้นก็จะเป็นตัวคล้ายๆโช้คนะ
เรา
ลองปิดดิปิดอันนี้เทียบดิ
เนี่ย
เอาเปิดดิ โอ้ลงตุ้มเลยครับลงไวมากครับอันนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะบางทีเด็กอาจจะไปเผลอใช่ไหม
เรา
เด็กๆอาจจะไปเผลอแล้วปึ้งลงมานี่อันตรายครับเรามาเทียบของผมครับมา เทียบครับเทียบเลย
ปิดก็ง่าย
ปิดก็ง่ายอ้าวเปิด ปล่อยเลย นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับ อีกหนึ่งชิ้นงานนะครับในราคา 2,500 บาทรับประกัน1 ปีนะครับ ก็ มีจำหน่ายที่ร้านเลยนะครับก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ